สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID LINE ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจไหนครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่เป็นเหรียญพระนเรศวรนะพี่นะนี่เป็นเหรียญพระนเรศวรรายการที่1ครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ครับปี2538นะพี่นะ นี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะพี่นะนี่200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่2เป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนปี09ครับผมนี่ รายการที่2ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่3ครับผม นะครับ นี่ครับ200 บาทครับผมอุดกิ่งนะพี่นะในกิ่งยังดังอยู่ครับผม200 บาทรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่4ครับผม นี่รายการที่4นะพี่นะปี17ครับผม2517รายการที่4ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่5ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร สองหน้าครับผมนี่ องค์นี้รายการที่5แล้วพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่6จะเป็นเหรียญ ข้างหลังนี้จะเป็นเหรียญเลื่อน หลวงพ่อเจียมนะพี่นะ เนี่ย ข้างหน้านี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่6ครับผมนี่ นี่ครับ นี่5 ธันวา 14แล้วพี่นะเนี่ยด้านหลังจะเป็น เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อเจียมครับผมนี่ ตรงนี้รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย รายการที่7ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผมนี่ รายการที่8นะพี่นะรายการนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับผมเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะนี่เป็นเหรียญกลมเล็กครับผม นี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะ นี่ครับ ปี2534ครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่10ครับผม พระลีลารายการที่10นี่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่11ครับผมนี่ ตาแบบนี้นะพี่นะนี่ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นเหรียญนายืนหลวงพ่อเกษมครับผมนี่ รายการที่12นะพี่นะ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมครับ นี่จะเป็นเหรียญปี36นะพี่นะ นี่เป็นเหรียญปี36 200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่13ครับผมเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกลวยครับผมนี่ กิ่งยังดังอยู่ครับผม องค์นี้รายการที่13ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงวัดบางประกอบครับผม เหรียญหลวงพ่อพิง วัดบางประกอบครับผม ปี2520ครับผม200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่15ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่16ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรายการที่17จะเป็นพระพิมพ์พระหงสุพรรณเป็นเนื้อ โซนน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะพี่นะเนี่ย เป็นเนื้อโซนน้ำมันหลวงพ่อกลวยครับผมเห็นไหม ดูมือ เป็นพระพิมพ์ผงสุพรรณครับผม เห็นไหมดูเนื้อหามวลสารนะ นี่ครับ นี่ หมายเลข17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหมายเลข18เป็นรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์นะ ปี58ครับผมนี่ อันนี้ได้มา1เหรียญ นี่จะเป็นอาจารย์ทีมนี้ต่อโค้ดชัดเจนนะ นี่หมายเลข18ครับผมนี่ครับ ข้างหลังจะเป็นหลวงปู่ทวดครับผมนี่เป็นรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ครับผม นี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข19นี่เป็นพระนางพญาหมายเลข19ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ หมายเลขที่20นะพี่นะ นี่ รายการที่20ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่21จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบ รูปหล่อหลวงพ่อทบกับ หลวงพ่อเขียนครับผมนี่เป็นรูปหล่อระฆังหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อเขียนนะพี่นะ นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่22ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นรายการที่23จะเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยนะพี่นะ สิงห์เนื้อโลหะ หลวงพ่อจ้อยครับผมนี่ นะครับ นี่วัดศรีอุทุมพรนะพี่นะ93 ปีครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่24ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่25ครับผม นี่ตรงนี้เขาจะเรียกพิมพ์อะไรนะพิมพ์เจดีใช่ไหม พิมพ์เจดีโยใช่ไหมครับผม นี่ ตรงนี้หมายเลขที่25ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่27ครับผม นี่ครับในหมายเลขที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่29ครับผม นี่ครับหมายเลขที่29ผม200 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่30จะเป็นพระ ผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะเป็นหลังยันครับผม ในองค์นี้หมายเลขที่30ครับผม นี่ครับเนี่ย เป็นหลวงพ่อพรหมแล้วพี่นะ นี่หลังยัน นี่ นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลขที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ